บางจากแก๊สโซฮอล์เต็มถังครับ
คุณเติมคนละนิด คุณคือชีวิตให้โลกสะอาดใส แต่คุณยังไปได้ไกลพลังดีไม่ขาดหายพลังเพื่อโลกใสสะอาดบางจากแก๊สโซฮอล์
บางจากแก๊สโซฮอล์พลังสะอาดเพื่อโลกสะอาด
เครื่องยนต์ Common Rail ต้องการน้ำมันดีเซลที่แตกต่าง ใหม่บางจากซูเปอร์พาวเวอร์ดีและซูเปอร์พาวเวอร์ดี บี ไฟว์ เพิ่มสาร Super Clean ทำความสะอาดหัวฉีด และสาร Super Power เพิ่มความแรงให้ Common Rail ของคุณไปได้ไกลกว่า ซูเปอร์พาวเวอร์ดีและซูเปอร์พาวเวอร์ดี บี ไฟว์ มาตรฐานยูโรโฟร์สะอาดแรงกว่าเดิม บางจากพลังสะอาด